นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครูสวัสดีค่ะคุณครู ขอบคุณครับคุณครูขอบคุณค่ะคุณครู
วันนี้คุณครูใช้การสอนแบบสืบเสาะ 5E เริ่มต้นด้วยกิจกรรมเรียนยิม แล้วก็ต่อด้วยการทบทวนกติกาชั้นเรียนค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนจะเริ่มเรียนนะคะ เรามาฝึกสมาธิกันสักนิดนึงกับเพลงตบตักตบมือนะคะ
มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป แล้วสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
ค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ เรามาทบทวนกติกาชั้นเรียนของห้องก่อนนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมมีกติกาอะไรบ้างการที่เราจะเรียนในห้องเรียนเนี่ย
ไม่กินขนมในห้องเรียนครับ ไม่เล่นขณะที่ครูสอนค่ะ แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ไม่วิ่งเล่นในห้องเรียนค่ะ
ไม่วิ่งเล่นในห้องเรียน
ไม่พูดคุยเสียงดังในขณะที่ครูสอนไม่ออกจากห้องโดยไม่ได้รับอนุญาต
ต่อไป ไม่ออกจากห้องเรียนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ครูก็จะสอนไปตามลำดับขั้นตอนที่ได้วางแผนเอาไว้นะคะ ทีม PLC เราก็จะเข้ามาสังเกตแบบเงียบๆ สังเกตลำดับการสอนของครู การใช้คำถาม น้ำเสียง กริยาท่าทาง แล้วก็เรื่องของการสื่อสารกับเด็กนักเรียนว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรค่ะ สังเกตการเรียนรู้ของนักเรียน อารมณ์ ความรู้สึก สีหน้าท่าทาง แล้วก็การมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ตลอดเวลาเราจะสังเกตแบบเงียบๆ แล้วก็จดบันทึกเอาไว้นะคะ เราจะไม่รบกวนการเรียนรู้ของนักเรียน และก็การสอนของคุณครูค่ะ เมื่อหมดเวลาครูสอนเสร็จเราก็จะค่อยๆเดินออกมาอย่างเงียบๆเพื่อที่จะไปสะท้อนชั้นเรียนกันต่อค่ะ แอดมินจะเป็นคนคอยควบคุมการสะท้อนชั้นเรียนให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา เราอาจจะให้ model teacher เป็นคนเริ่มก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยต่อด้วยสมาชิกคนอื่นๆ
ค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ ก็ได้จัดการเรียนการสอนเป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้ค่ะ และในกระบวนการเรียนการสอนนะคะ จะเห็นได้ว่านักเรียนมีความคิดที่แตกต่างกันในแต่ละขั้นตอน ครูก็พยายามพาเด็กคิดจนได้เรียนรู้ จนครบกระบวนการ และนักเรียนก็สามารถที่จะสรุปบทเรียนได้ สุดท้ายนะคะก็จะนำข้อเสนอแนะของคณะนิเทศไปปรับปรุงพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เริ่มต้นเลยนะคะ คุณครูเริ่มทำกิจกรรมเบนยิมก็คือถือว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างความสนใจให้กับนักเรียนได้ดีเลยค่ะ นักเรียนเกิดความสนุกตื่นเต้น แล้วก็มีความกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็พอขั้นที่2คุณครูก็แจ้งกติกาก่อนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อที่จะให้ครูและนักเรียนได้มีความเข้าใจที่ตรงกันก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมค่ะ แล้วก็พอไปขั้นที่3ก็คือนักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกันสำรวจข้อมูลสัตว์เลี้ยงที่ตนเองสนใจ หรือว่าที่ตนเองชอบนะคะ ถือว่าเป็นการนำเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนที่ดีนะคะ เนื่องจากเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนด้วย แล้วก็นักเรียนก็ดูมีความตื่นเต้น แล้วก็ สนใจที่จะเลือกชนิดของสัตว์เลี้ยงที่ตนเองชอบ บางคนก็ลุ้นว่าตัวเองจะชอบเหมือนเพื่อนคนไหนบ้างค่ะ
จากข้อมูลที่ได้เด็กๆช่วยกันคิดว่าควรจะนำเสนอข้อมูลแบบไหนดี ได้ก็สรุปว่าจะนำเสนอข้อมูลโดยใช้ตาราง ครูจึงชวนคิดว่าออกแบบตารางออกมาในลักษณะไหน เมื่อนักเรียนช่วยกันออกแบบพบว่า ได้ตารางออกมาเป็น2แบบ จึงช่วยกันคิดวิเคราะห์ต่อว่าตารางไหนที่ดีที่สุดเหมาะกับการนำเสนอข้อมูลมากที่สุดค่ะ
ค่ะในการทำกิจกรรมกลุ่มของนักเรียนนะคะก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ทำงานเสร็จเร็วนะคะเนื่องจากการสังเกตเนี่ยก็จะมีการแบ่งงานกันนะคะชัดเจนนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะไม่มีการแบ่งงานหรือแบ่งหน้าที่กันทำนะคะยึดความคิดเห็นของตัวเองเป็นหลัก ทำให้งานเสร็จช้า คุณครูผู้สอนนะคะก็ได้เข้าไปแนะนำแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะคะให้สมาชิกในกลุ่ม ช่วยกันทำงานแล้วก็แบ่งหน้าที่กันนะคะสุดท้ายงานก็สำเร็จเหมือนกลุ่มอื่นๆค่ะ
การจำแนกข้อมูลเป็นตารางทำให้เราดูง่ายและสะดวกรวดเร็วขึ้นครับ
ได้เรียนรู้ว่าการทำงานกลุ่ม ถ้าแบ่งหน้าที่กันมีความสามัคคีกันงานก็จะเสร็จเร็วค่ะ
คุณครูพาเด็กๆสรุปผลการเรียนรู้ วันนี้เด็กๆสามารถสรุปการเรียนรู้ของตัวเองได้นะครับ สิ่งที่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เด็กสามารถสะท้อนการเรียนรู้ของตนเองนะครับ โดยชี้จุดเด่น จุดดี จุดด้อยสำหรับการพัฒนาการเรียนรู้ในครั้งต่อไปครับ
ถ้าเราจะใช้กระบวนการ PLC ในการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนของคุณครู ก็มีข้อที่จะต้องพึงระวังอยู่เหมือนกันค่ะ Head Coach หรือว่าโค้ชจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้เป็นอย่างดี จะได้แนะนำได้ถูกต้อง และเดี๋ยวนี้นะคะ ความรู้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ถ้าสมมติว่าเราตามความรู้ไม่ทัน สิ่งที่เราแนะนำไปอาจจะเป็นความรู้ที่ล้าหลังแล้วก็ได้
Buddy Teacher ถ้าเป็นครูวิชาเอกเดียวกัน จะได้เป็นคู่คิดคู่คุยได้ดีกว่าครูต่างวิชาเอกค่ะ
ในทีมเราต้องไว้วางใจ เปิดใจรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน โดยมีเป้าหมายเดียวกันคือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเปลี่ยนบทบาทจากเป็นครูผู้ถ่ายทอดความรู้มาเป็นครูผู้อำนวยการเรียนรู้
ถ้าเป้าหมายขององค์กรคือเป้าหมายของทุกคน การมุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นหลักโดยเริ่มจากห้องเรียน ครูมีการปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนที่ทันสมัยและหลากหลาย เปิดใจยอมรับซึ่งกันและกัน เราจะเข้าใจว่า PLC ทำง่ายได้เพื่อนค่ะ